ฮ่าคลิปนี้เครียดอีกแล้วใช่ไหมรู้นะเครียดเรื่องการเงินหนี้สินนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเดี๋ยวจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนเรื่องการเงินหนี้สินอ่ะถ้าเกิดว่าไม่เชื่อพี่หมอ มาถามพี่ไพ่กัน ว่าการเงินจะเป็นอย่างไรนะโอเคไหมเดี๋ยวจะเปิดให้สามใบนะก่อนอื่นเข้ามารับชมและรับพลังงานดีๆเดี๋ยวจะเปิดไพ่ให้ นะสามใบมาดูกันไพ่จะบอกอะไรแต่พี่หมอบอกไว้ก่อนเลยว่าผ่านไปได้แน่นอนแต่ถามไพ่ย้ำอีกทีว่าจะผ่านไปได้ไหมมาชมกัน เครียดเปิดให้ก็แล้วกันเห็นเครียดตลอดเลยเรื่องเงินเรื่องหนี้สินนะมา ดูกันก่อนอื่นรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอแล้วก็ส่งพลังงานนี้ให้กับเจ้าของพลังงานนี้ด้วยเผื่อเขาเครียดอยู่เขาเห็นพลังงานนี้จะได้มีกำลังใจขึ้นมานะมาดูกันสามใบแดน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 หลับตาเลือกนะคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆนะจ๊ะทุกคนจ๋า เปิดให้เห็นสดๆแบบนี้เลยนะจ๊ะมาดูการเครียดเรื่องการเงินใช่ไหมแล้วมาดูว่าไพ่จะตอบตรงไหม ไพ่บอกว่าจะแก้ไขปัญหาได้การเงินไม่ต้องกังวลจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณรอเงินอยู่สำเร็จจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้จะปลดหนี้ปลดสินได้อย่างแน่นอน ภาระหนี้สินที่กังวลใจอยู่จะเบาบางการเงินที่คิดว่ามันจะไปต่อไม่ได้มันจะไปต่อได้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือไพ่ราชาเหรียญเนี่ยไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปนะมาดูไพ่ The World เห็นไหมความสุขความสำเร็จไพ่ The World ความสุขความสำเร็จสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจคุณมุ่งมั่นว่าอยากจะปลดหนี้คุณจะได้ปลดหนี้คุณมุ่งมั่นว่าคุณจะหาเงินคุณจะหาเงินได้คุณมุ่งมั่นว่าจะอยากมีเงินเยอะๆคุณจะมีเงินเยอะๆเข้ามาและจะแก้ไขปัญหาได้บางคนได้เงินมาจากอสังหาทรัพย์สินนะ The World ของชิ้นใหญ่ได้ได้แปลมาเป็นตัวเงินหรือได้ปลดหนี้ได้เคลียร์หนี้นะอ่ะมาดูเห็นไหมห้าเหรียญขึ้นไพ่ตอบโจทย์ตรงมากไพ่ใบเนี้ยห้าเหรียญมันบ่นบ่งบอกถึงหนี้สินภาระค่าใช้จ่ายที่เครียดนั่งก้มหน้าก้มตาเครียดเนี่ยเห็นไหม แล้วไพ่ขึ้นมาแบบนี้อ่ะยังไงตรงกับที่พี่หมอพูดมาแล้วหยิบไพ่เนี่ยไม่ได้หยิบแบบว่าเลือกไว้ก่อนนะหยิบให้เห็นเห็นทุกคนเลยแล้วคลิปนี้สังเกตดู คลิปนี้ smooth มากไม่มีการตัดต่อใดๆนะโอเคเพราะฉะนั้นไพ่บอกแล้วนะสบายใจได้แล้วนะผ่านไปเห็นคลิปนี้การเงินหนี้สินนะจะแก้ไขปัญหาได้ไม่ต้องกังวลใจไม่ถึงทางตันไม่ได้ล้มละลายไม่ได้ชะงักไม่ได้ ติดขัดมันแค่ฝืดแต่มันจะไปต่อได้นะให้กำลังใจตัวเองเยอะๆและปัญหาทุกอย่างจะผ่านไปได้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้ทุกคนโชคดีบ๊ายบายค่ะ